สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอการทำกิจกรรมอาสาที่โรงเรียนบ้านทัพไทย เนื่องจากเคยประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วม ดังนั้นพวกเราจึงอยากที่จะบูรณาสถานที่และสร้างประโยชน์ให้กับทางสังคมครับ ครับสำหรับการทำกิจกรรมอาสาของกลุ่มพวกเรานะครับ โดยทางพวกเราก็ได้ไปติดต่อกับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนบ้านทัพไทย ซึ่งท่านผู้อำนวยการก็ได้มอบหมายงานให้กลุ่มของพวกเรา รับผิดชอบในการทาสีห้องครัว รวมไปถึงการทำความสะอาดห้องน้ำครับ ซึ่งพวกเราก็ได้ร่วมมือ ร่วมแรง แล้วก็ร่วมใจการทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ ต่อไปไปชมภาพบรรยากาศการทำงานร่วมกันกันเลยครับ ครับ ทางกลุ่มของพวกเราได้รับเงินทุนสนับสนุนจากท่านอาจารย์เจริญโสภา อาจารย์ประจำรายวิชาจิตอาสาจำนวนหนึ่ง ซึ่งทางกลุ่มของพวกเราก็ได้จัดสรรแบ่งปันเป็นดังนี้ครับ โดยเงินทุนส่วนหนึ่ง มอบให้เป็นค่าอาหารกลางวันให้กับทางโรงเรียนบ้านทัพไทย เพื่อที่จะนำมาประกอบอาหารร่วมกันครับ และเงินทุนอีกส่วนหนึ่ง ได้นำไปซื้ออุปกรณ์การเรียน อาทิ ดินสอ พร้อมทั้งขนมนมเนย เพื่อความอร่อยและความสุขของเด็กครับ
ของเก่า เมื่อวานนี้
และกิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมพิเศษที่ทางท่านผู้อำนวยการมอบหมายอยากให้ทาสีห้องอนุบาลให้สวยขึ้น ซึ่งพวกเราก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะได้ทาสีห้องสวยๆให้กับเด็กนักเรียนครับ เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ ก่อนที่จะจบคลิปการนำเสนอ กระผมจะพาท่านผู้ชมไปรับฟังความรู้สึกของผู้ที่มาทำกิจกรรมอาสาร่วมกัน และความรู้สึกของท่านคณะอาจารย์รวมไปถึงท่านผู้อำนวยการครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูวัฒนาชิมประเสริฐ คุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านทัพไทยค่ะ สำหรับความรู้สึกของคุณครูที่มีต่อนักศึกษา ที่มาทำจิตอาสาที่โรงเรียน ก็ประทับใจและก็มีความรู้สึกยินดี และก็วันนี้นะคะคณะเดิมนะคะก็มาทำจิตอาสาทาสีเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนที่มันมีความเสียหายไปจากผลกระทบ น้ำท่วมใหญ่
ครับผม
ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณ น้องๆและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่สำคัญก็คืออาจารย์ประจำวิชานะคะที่ เล็งเห็นความสำคัญ และก็คิดว่ากิจกรรมนี้เป็นประโยชน์ ต่อนักเรียนต่อสังคมคุณครูก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมจิรชัยแสวไพศาลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทัพไทยนะครับ วันนี้ก็มีความรู้สึก ดีใจนะครับที่ น้องๆนักศึกษานะครับได้มา จิตอาสาที่โรงเรียนนะครับมาช่วยทั้งติว น้องนักเรียน มาช่วยทาสีห้องเรียน นะครับแล้วก็ช่วย ทำอาหาร ให้น้องๆนักเรียนนะครับได้ทานอาหารกลางวันกันได้อย่างอิ่ม นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆ นะครับให้นักศึกษาได้ออก จิตอาสานะครับต้องขอขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ ที่ได้มาทำในสิ่งที่ดีๆ อย่างนี้นะคะ ให้กับน้องๆในโรงเรียนค่ะ ซึ่งเด็กๆในโรงเรียนก็ไม่ได้มีจำนวนมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เด็กๆน่ารักบรรยากาศดีค่ะ ก็ รู้สึกว่าพวกเขาก็สมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆ แบบนี้ค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้มาทาสีช่วยกับเพื่อนๆค่ะ ซึ่งความรู้สึกนะคะก็คือรู้สึกดีค่ะที่ได้มาสร้างห้องครัว แล้วก็รู้สึกว่าได้ใช้เวลาว่างของตัวเองให้เป็นประโยชน์ โดยการเอามาทาสีเพราะว่ามันเป็นประโยชน์แก่หลายๆคน แล้วก็เราก็จะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
ครับก็รู้สึกดีมากเลยครับเพราะว่าที่ได้มาทำกิจกรรม ในครั้งนี้นะครับเพราะว่าปกติก็ไม่ได้มาทำจิตอาสาหรือว่ามาช่วยเหลือทางสถานที่อะไรต่างๆแบบนี้บ่อยมากเลยครับพอมีกิจกรรมรายวิชาจิตอาสานี้แล้วก็ได้มาทำกิจกรรมให้เกิดประโยชน์กับโรงเรียนนี้แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ ก็รู้สึกดีมากๆเลยครับ
ก่อนที่จะจบคลิปการนำเสนอ กระผมขอขอบคุณอาจารย์ประจำรายวิชา อาจารย์เจริญโสภา ที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้มาทำกิจกรรมที่ดีให้กับสังคม และขอขอบคุณทางโรงเรียนบ้านทัพไทยที่อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่ และท้ายที่สุด กระผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มที่ร่วมมือ ร่วมแรง และก็ร่วมใจ และสามัคคีกันจนทำให้ผลงานออกมาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ สำหรับวันนี้กระผมนาเรืองศักดิ์สมเสาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ